ถึงเวลาแล้วหรือยังคะที่จะต้องปรับลดเกณฑ์อายุเด็กที่ก่ออาชญากรรมจาก 15 ปีเป็น 12 ปี เพื่อให้มีการรับโทษทางอาญาเท่ากับผู้ใหญ่ เพราะทุกวันนี้เนี่ยมีเด็กเข้าไปเกี่ยวข้องกับการก่ออาชญากรรมที่รุนแรง แต่สุดท้ายกลับไม่ได้รับโทษอะไร และอาจนำไปสู่พฤติกรรมเลียนแบบได้ค่ะ Into the word เปิดศัพท์ข่าววันนี้เลยขอเสนอคำว่า อาชญากรเด็ก หรือ juvenile criminal juvenile criminal. For example, juvenile criminals are getting younger. อาชญากรเด็กมีอายุต่ำลงเรื่อยๆ คำต่อไปคือคำว่า hooligans hooligans ซึ่งแปลว่าจิ๊กโก๋หรือแก๊งอันธพาลค่ะ For example, you hooligans เจ้าพวกอันธพาล และคำสุดท้ายคือคำว่า scapegoat scapegoat ซึ่งแปลว่าแพะรับบาปค่ะ For example, he's a scapegoat for wife's death. เขาเป็นแพะรับบาปในการเสียชีวิตของภรรยาเขาค่ะ วันนี้เราก็เปิดศัพท์ข่าวกันไปทั้งหมด 3 คำมาทวนกันค่ะ juvenile criminal อาชญากรเด็ก hooligans จิ๊กโก๋แก๊งอันธพาล และ scapegoat แพะรับบาปค่ะ ส่วนครั้งหน้าเราจะมาเปิดศัพท์ข่าวคำว่าอะไร อย่าลืมติดตาม Into the word เปิดศัพท์ข่าวได้ที่ข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทางนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ